สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาตัด แป้นล้อหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ เออเลเซอร์เลเซอร์อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ จ้างตัดได้ใช่ไหม
ได้
ก็ใครอยากตัดแบบไหนก็ ออกแบบได้หมดเนาะ
อืมเราแบบได้หมด
อ่า เดี๋ยวหนาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
เราเราไปเรียนมาแล้ว
ฮะ
เราไปเรียนมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเอามางงอีกเป็นอาทิตย์แหละ
เออแล้วมามามาลูบมาคำอีกเป็นเรื่อง
เออแต่แต่มันก็ดีนะมีเลเซอร์เองอะไรเองมันก็โอเค เดี๋ยวผมก็จะมามาตัดใบด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหใช้เยอะนะครับเคยเอาแก๊สตัดแล้วไม่ไหวโอ้โหเจียตายเลยนะครับนี่ มันเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนะครับเนี่ยตัดไปแล้วอ่ะโอ้โหมันไม่ไหวนะ ดีเจียโอ้โหตายเลย แล้ว ไอ้ขี้ไม่เท่าไหร่นะ อีไม่ตรงด้วย โอ้โหบัตรแต่ละใบไม่เคยเท่ากันเลย ก็ต้องอาศัยเก็บงานหน่อยนะครับคือใช้หินเจีย
อีนี้ยังไม่ อีนี้ยังไม่ได้เจียนั่นน่ะ
เออเนี่ยของเขาแค่เคาะอะเนียนแล้ว
อืมอืมเออ
คือเจียนี่แค่ลบๆหน่อยเฉย
เออ
นะครับ เนี่ย
ไม่ได้เจียเนี่ยนะเนียนนะ
เอาเอาแล้วขนาดนี้ดีกว่าโอ้โหเอาแก๊สตัดอีก
เนาะ อ่ะอันนี้ก็แก๊ส
ไม่ใช่แก๊สมือเนี่ยโอ้โห
อีนี้ก็เคาะขี้หน่อย
ผมเออผมเคยเอาพาร์ทมาตัดนะที่ไปสันไม่ถ่ายวันนั้นอ่ะ
อืม
โอ้โหสุดยอด ลูกน้องแทบร้องไห้อะ บอกแกตัดแรงแกงอยู่โอ้โหตายเลยครับ
เอามือเอาตีนตัดเลย
เออ อะไรนะ
เอามือเอาตีนตัดเลย
อ่ะตอนนี้นะครับใบพายก็ยังอยู่เรื่อยเนาะ ส่งทันไหมพี่สาร
ไม่ทัน
ไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทัน พยายามไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหอัดอัดอัดลูกน้องหน่อยดิป่านนี้ทำโอมั่ง
ออเดอร์มันมาวันละ ห้าหกคู่เราจะผลิตได้วันละสองสามคู่เนี่ย
คุ้มค่าแรงลูกน้องป่ะเนี่ย
บางทีก็ไม่คุ้ม
เออวันนี้ก็ไม่คุ้ม
เออ
เอาเดี๋ยวไปดูเหล็กหน่อยนะครับก็ไทยพิสารสั่งมาทีนึงก็เป็นสิบเส้นเลยนะครับนี่
เนี่ยเนี่ยดูเด็ก
น่าดูดู อันนี้ที่ที่ตัดใบก็จะเอาเหล็กแบบนี้เลยใช่ไหม
ได้เลยแบบนี้
อ่าไม่ใช่ว่าไปซื้อเป็นเส้นๆแบบนี้มานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับนี่คือเอาเหล็กนี้เลย
นู่นข้างหลังอีกหลายแผ่นเป็นยี่สิบ
เอาเขาไม่ให้เขาไปลงนู่นเลย
รถเข้ามายกไม่ได้
อ้าวอ๋อเราต้องยกเองใช่ไหม มันต่ำไปไงหลังคายกไม่ได้อะ
อืม ยกลำบาก
โอ้หนาเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
เก้ามิล
อีบนเก้ามิลเหรอเนี่ย หนาหนาแค่นี้เองเหรอ
เออ กี่ตันเนี่ย
อุ้ย
นี่เก้ามิล นี่สิบสองมิลแผ่นล่าง
สองเท่าไหร่นะ
สิบสองมิลหกมิลเก้ามิล
เออว่ะ อ๋อคือให้กระซอนไว้เพื่อจะได้ยกไปอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่
โอ้ถ้าทีเดียวดูแลพวกรีบแกไม่ไหวเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวอ่ะคนเนี่ย
เออ แล้วทำไมเขาต้องเอาไปไว้ไหนขนาด <laughs> โอ้โหก็รู้ว่าต้องออกลำบากเลย เนี่ย เหล็กเนี่ย นี่ครับโอ้โหมืดโอ้โหพี่สาร มืดจังวะ เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นแล้ว
โอ้ เอาดูตรงหลังๆมาก่อนนะครับนี่อันนี้มาเก้าเส้นนะครับสั่งสิบได้เก้า
อืม
อันนู้นสั่งสิบได้สิบเอ็ด
เออไอ้นี่สั่งไอ้ยังสั่งสามสิบในสามเบ็ด
เออตรงนั้น เออ โอ้ยแต่ละคน
โอ้โห
ตรงนั้น อันนี้เครื่องอะไรอ๋อเครื่องดัดเนี่ยโอ้เอาเอาไปก่อนไปชั่งกิโลขายไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้เรื่องแล้ว ฮะ
ไหว
อะไร <laughs> ก็ ใช้ไหมเนี่ยลูกล้อเนี่ยไม่ใช้กันขอได้ไหมเนี่ย
นะ
ลูกล้อเนี่ย
สุดรอดไหน
เนี่ย
วงเหรอ
เออ
ตั้งแต่ปีใหม่เลยยังไม่เสร็จเลย
เออ
จะจะปีใหม่ปีแล้ว
อ่ะอันนี้ล้อเก่าวิสันนะที่จะขึ้นพอดี เจ๊งก่อนเลยเลิกก่อน
เรื่องกิจการ
มันตรงไหมเนี่ย
เอา
โอ้ตรงบ้าอะไรขึ้นเป็นโอ้โห ตายแล้วถึงว่า <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ก็อุ้ย มาจัดเครื่องมือหน่อยนะครับก็ปีสันเขาขายตัวนี้ให้หนึ่งตัวนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเสียดายมันด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องมันใหญ่ดีนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า อ่ะ <coughs> พรเจโจโคตร <laughs> โอ้ นี่นะครับมิลลิ่ง
เอารถอะไรมาใส่อ่ะ
เดี๋ยว <coughs> รถยนต์เนี่ยหนักไหมเนี่ย
หนักเอง
พี่แตนไหวเหรอวะ พี่แตนได้อยู่
ยังไม่ได้
แต่ว่ากว่าจะไปจะมานี่เนี่ยปัญหาละ
แต่ก็จะได้เพราะว่า
รับรับส่งไหมเนี่ย
โอ้ไม่ไหว
แกแกก็ใส่โฟกลิฟต์ตักไปเลย
ไม่ไหว
วิ่งไปนู่นน่ะ
คนถ่วงสามสี่คนนั่นนะ
จริงอ่ะ
เออต้องเอาคนตัวใหญ่มานั่งถ่วงข้างหลัง
โอ้
มันหนักมันหนักกว่าแท่นกลึงนะเนี่ยวิลลิ่งตัวเนี้ย แท่นกลึงตัวนี้พวกเล็กมันยกได้อะแต่ว่าตัวนี้ยกไม่ไหว
มันจะ เออ อีนี่อีนี่อีนี่ยังไม่ขายใช่ไหม
นี่ยังไม่ขายเอาไว้ทำ พวกไอ้
เออไอตัวนี้มันดูดีกว่าตัวนู้นเหรอ
แปลง
โอ้โหมันดูดีแต่คนทำไม่ค่อยดีเลย
สภาพ
ล้างบ้างสิโอ้โห
สภาพดีกว่าตัวนั้นเยอะ
ใช้อย่างเดียวเลยอะ
ดูพวกคอพวกอะไรคนละอย่างกันตัวนั้น
มันมันดังไหมมันก็ดังเหมือนกันเนาะ
อะไร
เครื่องอะ
โอ้ยเหยียบผิด
โอ้โหตัวนั้นดังว่ะตัวนั้นดังกว่านี้เยอะ คลิปที่ว่าไปถ่ายวันนั้นมา
อืม
ดัง
กลางกลางกลางเลยนะ
เออเสียงเฟืองแข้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 งอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ เออ
เหมือนเฟืองไม่มีจระบีอะ
อืมอืม
นั่นแหละ โอ้ตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่าเยอะ
ไม่ดีมันแพงกว่าเนาะ
สองแสนนะตัวนี้
แม่ไอตัวนั้นแปดเก้าหมื่นไอนี่สองแสน แม่ แต่รางมันก็ดีเนี่ย
ล้างดี
ยังไม่สึกเลยเลย โอ้นี่เขามีตัวรอง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวจะทำมาแล้วเนี่ย
ดูแลอย่างดี
ไอเศษลงไปไหมเศษพวกไอเหล็กหล่อพวกเนี้ย ลงหน้ารางไหม
ลงเหมือนกันเหรอ
ลงไง
ลงต้องทำมันนี่ใหม่ เนี่ยเนี่ยไอ้ยางเนี่ยว่ามันเสื่อมสภาพแล้วไง
เนี่ยจริงๆอยากให้เป็นยางนะพาดมันนี่อยู่ซะเลยดีกว่าเนาะมันจะได้พุทไปพุทมาอย่างงี้พอเราใช้อยู่แค่เนี้ย
เอออืมอืม อืม
แต่ก็ต้องทำเลยนะสึกนะรางที่บ้านนะสึกนะมันสึกแต่มาแล้วมันจะว่าสึกที่เรา
อืม เนี่ยมันยางมันแข็ง
แกไม่ต้องไปหาหรอกไม่มีหรอก
หรอ
อืม อ่ะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกเมียด่าอีกแล้ว อีตัวนั้นซื้อมายังเอาดีไม่ได้เลย
กี่ตัวแล้ว
สี่
สามไม่ในบ้าน
สี่ตัวไอตัวนี้แล้วเนี่ย
เอ็กตัวที่สี่ น่าจะสงกรานต์แล้ว
จะซื้อไปทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้
ต้องทยอยต้องขายกันพวกนู้นออก
โอ้ยมัน คือเวลาใช้จริงๆอะพี่ตันมันเอาไม่ทันนะ
เออ
เออเรื่องจริงเลยนะเนี่ย
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ทันนะอีตัวนั้นก็มีปัญหา
เออ เออ
ซ่อมมันยังไม่เสร็จ
เออ
เออ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันสถาน
เหรอ
อ่าพอดีให้ช่างเขาเอาลูกปืนข้างในมันหลวมเนี่ยในเนี้ย
อ๋อไอ้นี่ไม่มีสถานเนี่ยตึก
อันนี้มันใหญ่เนาะ
เออ
อันนู้นมันเวลาเรากัดเนี่ยคืดคืดนะ
ตาไม่ให้นะ ก็ไม่มีมา
ใช่ไหมกระแถมไม่ติดนะจะไว้ทำไมอ่ะ
ตาไม่ได้แถมเอาไปพวกไอ้ชิปคอเล็ตมัน
แกจะมาหนีบอะไรอ่ะ
เอาไว้หนีบสบายหนีบอะไรก็โผล่กัน
แหม แหมตองงั้น แหม โอเคนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้ที่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปว่าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ